สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราพามาชมสวนหมากนะคะของเรานะคะสำหรับสวนหมากที่นี่นะคะ เรามีทั้งหมากเตี้ยแล้วก็หมากสูงนะคะ เป็นอายุที่ 20-30 ปีแล้วนะคะ อายุค่อนข้างเยอะแต่ว่ายังให้ผลผลิตได้ดีเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหมากเตี้ยนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ นี่ค่ะ เป็นหมากเตี้ยที่อายุหลายปีแล้วเขาก็จะสูงขึ้นนะคะ แต่ว่าความดกยังเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆสังเกตไหมคะว่าจะดกมากนะคะ วิธีการดูหมากเตี้ยดูยังไงนะคะ เราบอกหลายคลิปมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับหมากเตี้ยนะคะ ลักษณะคือข้อเขาจะถี่แบบนี้ค่ะ ข้อเขาจะชิดๆกันแบบนี้นะคะ จะให้ดูนี่ ลักษณะข้อของเขาคือจะถี่ๆและถ้าหมากสูงจะเป็นลักษณะแบบไหน วันนี้เราก็จะพามาดูเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ สำหรับหมากสูงเพื่อนๆเห็นไหมคะว่าข้อของเขาจะห่าง ข้อจะห่างนะคะ นี่ ประมาณนี้เลยนะคะ ข้อจะห่าง ถัดไปตรงนั้นฝั่งนั้น จะเป็นหมากเตี้ย ข้อจะถี่ นี่ค่ะ ข้อห่างเป็นหมากสูง ข้อถี่คือหมากเตี้ย ลักษณะใบจะต่างกันนะคะ ลักษณะ ต้นลักษณะใบจะต่างกัน หมากของเรานะคะ นี่ค่ะ ในพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีทั้งหมากเตี้ยและหมากสูง แต่สำหรับการเพาะของเราก็จะเพาะแยกโซนอยู่แล้ว ก็คือเราก็เก็บแยกนะคะ เก็บแยก เพาะหมากเตี้ยหมากสูงคือจะแยกเลยนะคะ ไม่ได้เพาะปนกันนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ลักษณะแบบหลายปีหลายปีแล้ว อายุแบบหลายปีมากๆเลยนะคะ ก็จะ อยู่ที่ 20-30 ปี เป็นรุ่นต่อรุ่นที่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตยาวนานมากๆเลยนะคะ ความดกดกเหมือนเดิมค่ะเพื่อน นี่นะคะ นี่ค่ะ ความดกยังได้เห็น แบบชัดเจนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมนะคะ วันนี้ก็มาเก็บ ได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ เก็บ ในฤดูกาลใหม่นะคะ เก็บหลายรอบแล้วนะคะ เป็นรอบที่3ของปีนี้นะคะ นี่เลย หมากเตี้ย นี่คือหมากเตี้ยนะคะ ก็จะทีๆหมากสูง หมากทำอะไรได้บ้างนะคะ หมาก ทำได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะทำได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบียร์นะคะ ยาสีฟัน ยาสมุนไพรต่างๆ เข้าอุตสาหกรรมทำเกี่ยวกับสีนะคะ สีย้อมผ้า สีทาบ้าน สีรถยนต์ได้หลากหลายมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญเลยใครที่คิดจะปลูกหมากนะคะ คุ้มค่ากับการปลูกแน่นอนนะคะ เพราะว่าหมากเป็นพืชที่ไม่ต้องดูแลใส่ใจอะไรมาก <laughs> เพื่อนๆจะเห็นว่าหญ้ามันรกหญ้ามันรกแล้วเราก็นี่ค่ะ คือแทบจะไม่ต้องแบบดูแลแบบประคบประหงมนะคะ บางอย่างพืชบางชนิด เราจะต้องดูแลแบบประคบประหงมเลยนะคะ แต่กับหมากคือเราปล่อยได้นะ ในพื้นที่ที่มันมีหญ้า เห็นพื้นที่ที่มันมีหญ้าไหมคะ แต่ความดกของเขาก็คือมันก็ยังดกนี่จะให้ดู ก็ยังดกนะคะ ก็ยังเห็นความดกของเขาแล้วก็อีกอย่างก็คือเป็นพืชที่ทนแล้งทนฝน ถ้าเปรียบเทียบกับการที่เราจะปลูกพืชชนิดอื่นที่มันเป็นพืชเศรษฐกิจหรือพืชกระแสนะคะ บางอย่างคือเราจะต้องดูแลแบบ ใกล้ชิดมากเลยนะคะ ทั้งจะเป็นในส่วนของ ยาเอยยาปราบศัตรูพืชอย่างเงี้ยค่ะ หรือจะเป็นในส่วนของ การดูแลผสมเกสรเร่งดอกเร่งใบเร่งผลนะคะ ต่างๆนานาที่เราจะต้องดูสำหรับพืชที่เราปลูกนะคะ กับหมากคือไม่ต้อง <laughs> กับหมากถ้าเกิดได้รับการดูแลก็คือจะยิ่งดีไม่ใช่ไม่ต้อง <laughs> ถ้าเราได้รับการดูแลนะคะ ก็จะยิ่งดี เช่น เราดูแลเขาแบบใส่ปุ๋ยยิ่งดีมันก็จะยิ่งดก อันนี้ เวลาที่การมาดูแลมันก็น้อย แต่ว่า กับการที่เห็นผลผลิตก็ถือว่าชื่นใจนะคะ นี่ค่ะ มันเยอะถือว่าคุ้มค่า คุ้มค่ากับการปลูกนะเพื่อนๆ อันนี้หลายปีแล้วเป็นหมากเตี้ยหลายปีก็จะเห็นว่าเขาจะสูงขึ้นนะคะเขาจะสูงขึ้น มาหน่อย แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ ว่า20 ปี 30 ปี ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ มันคุ้มค่ายังไงเนี่ย มันยังดกอยู่ 20-30 ปีคือมันยังดก ให้ผลผลิตเราขนาดนี้คือแบบคุ้มค่ะ คุ้มมาก คุ้มมากเลย ใครที่คิดจะปลูกนะคะ กำลังที่จะศึกษาก็ สอบถามเราได้ค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ ทุกอย่างจะต้องมีตลาด ถามว่าตลาดของหมากกว้างไหมกว้างมานานแล้ว ตลาดของหมากเป็นยังไง ถือว่าโอเค ก็สอบถามเราได้ค่ะนี่ค่ะ นี่ดกมากดกมาก วันนี้เราก็มาเก็บหมากนะคะ วันนี้จะเก็บทั้งวัน <laughs> เก็บทั้งวันเลยเพราะว่าพื้นที่แบบหลายไร่มากค่ะสำหรับที่นี่นะคะ แล้วก็ปลูกแบบ เนี่ย มันยังดก เพื่อนเห็นไหมคะ ยังดกมากอะ คาดว่าวันนี้น่าจะเก็บทั้งวันนะคะ เราจะเก็บไปเพาะนะคะ ใครที่อยากจะได้ลูกแบบ พันธุ์เตี้ยไปเพาะก็สอบถามเราได้เลยนะคะ เรารับประกันพันธุ์ นี่ค่ะ โซนหมากของเรา ก็เก็บไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ ฝั่งนั้นเขาก็กำลังเก็บกัน สุกละ มันคุ้มค่ากับการปลูกเพราะว่า เรา ไม่ต้องดูแลอะไรมาก มันทนแล้งทนฝน ในเรื่องของตลาดนะคะ ก็ไปค่อนข้างไกลนะคะ ทั้งในเรื่องของ ทำ ปอกขายหรือจะขายสดก็ได้ค่ะ ทุกวันนี้ก็ กินสดถือว่าลดลงจากเมื่อก่อนไหมก็ลดลงแต่ว่า ในปริมาณที่เกี่ยวกับศาสนพิธีหรือว่า พิธีกรรมต่างๆก็ยังใช้หมากอยู่นะคะ